สำหรับใครนะครับหารถท่องเที่ยวหน้าหนาวสักหนึ่งคัน คันนี้ผมแนะนำมากเลยนะครับ Bmw R หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA Exclusive Style นะครับเป็นรถเจ้าของเดียววิ่ง หกพันหกร้อย กิโลเท่านั้น ปี สองพันยี่สิบ เราขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ของแต่งจัดเต็มนะครับ ปีเปิบสปอตไลท์สามดวง กล้องเดินทางมีให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ ใครถูกใจคันนี้ตามมาชมรีวิวได้เลยครับ ไปหารถท่องเที่ยวสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้โคตรแนะนำเลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รถมือเดียว Exclusive Style เป็นตัว จี เอส เอ นะครับ มาดูของแต่งกัน การ์ดไฟหน้านะครับ แล้วก็การ์ดไฟเลี้ยวมีให้ครบเลย สปอตไลท์มีให้ถึง สาม ดวง บนกลางล่างนะครับ บวก Easy Can นะ Crash Bar แบบเต็มบนล่างนะครับ การ์ดหม้อน้ำด้านในนะครับ Touratech ใสๆใหม่ๆเลย ยางหน้าหลังนะครับ Scorpion Tail ทู นะครับ เต็มๆ พร้อมเดินทาง มาดูปี๊บกันนิดนึง ปี๊บข้างซ้ายขวา จี เอส เอ ดี วี พร้อม rack ตรงรุ่นนะครับ มีกระบอกใส่ของใส่น้ำได้ด้วยนะครับอ่าสวมกล่องด้านบานด้านบนนะครับของ บี เอ็ม Moto นะครับ ครบครบสามใบพร้อมเดินทางอ่ะสีทางเป็นเอกลักษณ์นะครับ Exclusive Style เป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำโคตรหล่อ ตีนโป่งตีนเป็ดมีให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอ่าตัวใส่กระบอกน้ำมีมาให้ครบเลย แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพมาให้นะครับนี่ใครหารถเดินทางคันนี้โคตรเต็มสำหรับของไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะสปอตไลท์ต่อแยกให้ครบคันเลย ดูสกอร์นิดนึง ใหม่ๆกริบๆนะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งโคตรน้อย หกพันหกร้อย กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับรถมือเดียวมาจอสี keyless quick shift ครบๆ หกพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลนะครับส่วนเจ้าคันนี้นะครับของแต่งจัดเต็มท็อปสุดแล้วนะครับปี๊บสามใบ มีกล้องบันทึกภาพให้เรียบร้อยพร้อมเดินทางแบบนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครถูกใจรีบๆนะครับฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ